สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมช่อง Yessir นะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปโคตรนานเลยนะครับ โคตรของโคตรนานเลย ซึ่งผมไม่ได้ทำคลิปเกมเลยนะครับผมก็ วันนี้มาเจอเกมเกมหนึ่งชื่อเกมว่า Lost Light นะครับผม ซึ่งระบบเกมมัน สนุกมากครับ มีทั้งระบบขายของระบบ ฟาร์มของครับของเก็บของคนอื่นมาขายอะไรอย่างนี้นะครับผม วันนี้มีโอกาสก็เลยมาลองทำคลิปเกมนี้ดูนะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยว เราลองไปดูพร้อมๆกันในเกมเลยนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็เล่นไปก่อนหน้าแล้วประมาณ สิบยี่สิบ เกมนะครับอ๋อผมลืมบอกนะครับผมเกมนี้สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ ซึ่งคนไทยมีน้อยมากนะผมอยากให้คนไทยมาเล่นกันเยอะๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่เล่นเกมนี้กันผมก็ อยากหาตี้คนไทยเล่นด้วยกันนะใครที่สนใจก็สามารถทักมาหรือว่า ชวนมาในเมนได้เลยนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอ่าอ่านี่จะเป็นคลังของผมนะตะกี้นี้ที่ผมเปิดให้ดูส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าพวกอาวุธที่เราสามารถส่งออกไปได้นะครับผมอันไหนที่มันยังไม่ปลดล็อกเนี่ยเราก็ส่งไปปลดล็อกเพื่อที่เราจะซื้อได้ในภายหลังนะครับ ผมก็ปลดล็อกแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเนี่ยผมกำลังจับคู่อยู่นะหาห้องอยู่ เดี๋ยวผมจะลงไปฟาร์มของหาของมาขายสักหน่อย ซึ่งตอนนี้จนมากไม่รู้ว่า จะเอาอะไรขายดีอะ เดินดูหน้าจอ อันนี้จะเป็นพวกเอ่อร้านค้านะครับ กดดูว่ามีอะไรซื้อได้มั่งเนี่ยมันจะมีปืนขายนะครับผม ผมก็กดดูไปเรื่อยระหว่างหาห้องนะแล้วก็วิ่งเล่นไป อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เราหาห้องเจอแล้วละกันนะครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็หาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว ตอนนี้เราจับคู่มาได้คนหนึ่งไม่รู้คนไทยหรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะใช่คนไทยนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะเป็นชื่อจีนหรือชื่อมีแต่ชาวต่างชาตินะ บางทีเขาเปิดไมค์พูดอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องนะเวลาผมยิงเขาตายเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะเลือกโซนที่แบบว่า โหดๆเลยจริงๆมันก็ไม่โหดหรอกมันมีแต่บอทนะครับ มา โอ้โอ้กระตุกกระตุก Snapdragon ผมแปดหกห้านะเล่นยังกระตุกเลย น่าจะระบบเกมเขายังไม่เสถียรดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่า iOS นั้นกระตุกเหมือนผมไหม นี่ครับจะเป็นกล่องที่แบบเปิดไปแล้วนะจริงๆมันเปิดได้นะเนี่ยอันนี้ศพคนนะ ศพคนหรือศพบอทนะ อ่าไม่รู้ว่าเดินหาคนต่อดีกว่า อันนี้นะครับอันนี้เป็นคนนะ ถ้ามันขึ้นว่าสังหารหนึ่งหรือขึ้นคิวเนี่ยคือเป็นคนนะครับ โอ้ตะกี้โดนจัมสแกร์ ตกกระจุยหมด เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าศพเขามีอะไรมั่ง ไม่แน่ใจได้ยินเสียงตีน มีคนเปล่าวะ ระแวงระแวง อีมีกระสุนด้วย กระสุนน่าน่าจะกระสุนเจาะเกาะนะครับ ใช้กระสุนเจาะเกาะ ระแวงเสียงตีนระแวงคนนี่ไม่ใช่อะไรหรอก นี่นี่นี่อันนั้นคนนะครับอ่า ถ้าขึ้นสังหารสองอะไรอย่างเงี้ยมันคือคนนะครับจริงๆมันจะมีบอทผสมมาด้วยนะ โอ้ยปืนม่วง กับกระสุน ของเขาแน่นปักอยู่นะเนี่ย คือแบบกระเป๋าใหญ่ด้วยโอ้โหแจ่มแมว บอกเลยว่าอิ่มอิ่มแบบตัวแตกผมเก็บหมดอะผมไม่สนใจอะ เก็บกูเก็บหมดอะ โอ้เขาเขาเขาจะมาออกออกแมปพอดีนะครับผมเดินมาเจอผมพอดีผมว่าดูทรงแล้วน่าจะแบบ เก็บของเต็มออกแมปแล้วแหละ แต่โชคร้ายหน่อยนะไอ้หนุ่มมาเจอพี่ พี่ก็ขอของหน่อยละกัน เนี่ยนะครับมันจะมีของ drop ตาม map นะไอ้พวก ของ กล่องอะไรเงี้ยกล่องเครื่องมือที่เป็นสีม่วงๆอย่างเงี้ยเก็บเก็บได้ก็เก็บนะครับเพราะว่ามันสามารถเอาไปอัพคลังได้ อันนี้ผมทิ้งนะครับยอมทิ้งยอมทิ้งกระสุน เพื่อที่จะเก็บ เออ ไม่จะทิ้งปืนไปกระบอกหนึ่งไหม ดูก่อนว่าปืนปืน ยับยั้งชั่งใจ ทิ้งทิ้งแม่งไหม เก็บมาโอเค เก็บเก็บมาให้หมดเก็บกระสุนมาด้วย เราเคลียร์กระเป๋าไปแล้วนะครับ อันนี้คือศพเขานะเหมือนเขาลง เขาเกิดมาใหม่ตะกี้นี้แล้วผมยิงตายหรือคนละคนก็ไม่รู้นะ โอเค วิ่งไม่สนใจโลกแล้วตอนนี้ ออกก่อนนะครับ เราดูดูดิดูของก็ดิ มีเกาะม่วงด้วย เปลี่ยนเกาะม่วงแต่เก็บเกาะไม่ได้ละ ปืนเอากระสุนไว้ก่อนครับพวกกระสุนพวกอะไรอย่างงี้มันต้องซื้อกระสุนเจาะเกาะกระสุนสีฟ้าเนี่ยแถบสีฟ้าเนี่ยมัน ราคามันก็สูงอยู่นะ ถ้าเก็บได้ก็เก็บมาใช้เอาไว้ใช้นะครับ อ่าประตูทางออกอยู่ทางนู้นนะผมต้องวิ่งไปทางนู้น นี่ประตูอะไรอ่ะ ต้องใช้กุญแจผมไม่มีกุญแจครับ เฮ้ยเจออ๋ออันนี้บอทนะครับถ้าเป็นบอทมันจะขึ้นอย่างเงี้ย มันจะไม่มีคิวขึ้นนะครับ เราต้องเคลียร์บอทก่อน บอทอย่าทำเป็นเล่นนะครับ มันมันยิงเรานี่แบบเราเสียเกาะเกาะเราแตกฟรีนะครับ พยายามเคลียร์เคลียร์บอทไป เดินวิ่งไม่ได้ด้วย เดินอยู่ในน้ำ ดูดิของเต็มกระเป๋า ของเต็มกระเป๋าก็ยังหิว ขอดูหน่อยละกันมีอะไร โอ้ไม่มีอะไรหรอก ของบอทเนี่ยก็จะ drop ของจิปาถะทั่วไปนะครับ ผมเจออะไรผมเก็บมาหมดเลย ของแถบสีม่วงไม่รู้หรอกว่าไว้ทำอะไร เก็บผมผมก็ยังไม่ค่อยรู้ของเกมนี้เท่าไหร่นะว่ามันเอาไว้ทำอะไรมั่ง ส่วนใหญ่ผมจะเก็บไปขายอย่างเดียว เก็บไว้อะไรเงี้ย เราจะออกแล้วอย่างเงี้ย เราจะหนีออก safe zone แล้วเราก็ยัดยัดของให้มันเต็มกระเป๋า เนี่ยมีคนหวดหวดกันนัวเลยนะ น่าจะคนนะครับอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเพื่อนเราอยู่ไหนนะ เวลามันกดเจอมีเรามีทีมก็จริงนะ กดดูโอก็จริงนะ แต่เหมือนเล่นโซโล่อะครับ อีกคนก็พูดไม่รู้เรื่อง ใครก็ไม่รู้ เนี่ยมันจะมีทางออกให้บอกนะครับ เราก็ออกมาไว้มันก็จะนับวินะครับ ในระหว่างที่มันนับวิเนี่ยระวังนะครับ มันจะมีคนที่แบบว่ามันจะแจ้งเตือนให้คนในแมปรู้นะ บางคนเขาก็จะมาตามมาฆ่าเรา อันนี้ไม่น่ามีแล้ว โอเค ผมออกมาได้แล้วครับ อิ่มเลย เข้ามาแป๊บเดียวก็อิ่มแล้ว อู้ อ่าโอเค เพื่อนเราไม่รู้ใครนะครับ ช่างแม่ง เดี๋ยวผมจะเอาของไปเก็บก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า แล้วเราก็มาอยู่กันในเกมที่สองแล้วนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมจะตัดเฉพาะตอนยิงให้ คนดูได้ดูกันนะ ผมจะไม่ค่อยอ่าพูดหรืออธิบายอะไรเยอะเท่าไหร่แล้ว ก็ พอจะรู้กันคร่าวๆกันแล้วใช่ไหมครับ ก็ถ้าหากใครสงสัยเนี่ย ก็สามารถที่จะไปดูข้อมูลใน YouTube ได้นะครับ ซึ่งมีคนทำคลิปแนวๆเนี้ย หรือว่าแนะนำมือใหม่เนี่ยเยอะมากเลย ก็ลองไปเลือกชมกันได้นะครับ แต่ว่า ผมก็จะตัดแค่ตอนยิงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับคลิป
This ain't nothing new to me. Triple kill. Strike. Double kill. Strike.
Double kill. Triple kill. Killing spree.
เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมครับก็เกมนี้คนมันยังเล่นน้อยอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่บอทนะผมก็ไม่ได้เอาคลิปที่ยิงบอทมาส่วนใหญ่ก็จะยิงแต่คนล้วนๆเลย ก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมตามมาเล่นกันได้นะครับผมอยากให้คนเล่นเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งผมรับรองเลยว่า สนุกมากๆแน่นอนครับสำหรับใครที่ออกแนว Survival หาของชอบเกมแนวนี้ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ ส่วนตัวผมวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมจะพยายามเล่นบ่อยๆและอัดคลิปมา ให้ดูกันเยอะๆนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์สำหรับกำลังใจหรือใครที่เพิ่งมาดูใหม่ก็ ฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับผมจะจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย